สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยตลอดทัวร์ติดตามฝันวันนี้ผมจะมาชม การซ้อมตีเปตองของบอยพฤกษา ที่เพิ่งเล่นเปตองได้ ปีนี้เป็นปีที่3นะครับ มาดูกันว่าการตีของเขาจะแม่นขนาดไหน โอ้โห
ไหนอะไปที่รับ รวมทิพย์ตลาด ไอ้รัก เราที่ถากไว้
ที่เขาเล่นไหมพี่ฝนหินฝนมันตกอยู่กลุ่มใหญ่
เล่น
มันจะหมดฝนแล้วเนี่ย
ตก
เดินจาก
ใช่
หักเลย เราเจ็บแล้วกลับเลย
เป๊ะ โบ เป๊ะ
วัดขาดป๊อป
อันนี้จะให้ดูเปตอง รอบน็อกเอาท์ระหว่างทีม เจมะหนึ่ง
เดี๋ยวแทกแบบจะ
ทีมเฟื่องชื่อทีมอะไรนะ ทีมเฟื่อง
เอราวัณหนึ่ง
เอราวัณหนึ่ง รอบน็อกเอาท์
ตรงหรือเปล่าไม่ตรงอ่ะสิ ตรงอยู่จะคอย ปิดเลี่ยมมาที่เลี่ยม เข้าไปเข้าไป
พริกจันทร์
มันจะออกค่อนข้างจะยากนิดนึงก็มืดๆถึงจะออกได้
เปลี่ยน ตีจอดครับ โอ้โห ปุ่มดี ไม่เปลี่ยน ถือว่าคุมดี หลุด
แสดงว่าใช้เงินได้
2 แต้ม เข้าแรง เหมือนหลุดหน่อยนึง
หนึ่งนิ้ววางได้ แต่อยากให้เขาเยอะเยอะ เอาหนึ่งนิ้ววางได้
หลุด ลงเปเข้ามาเปลี่ยนครับสวยงามมาก ลูกนี้ติดแก่นมาดูหนุ่มเมืองทองตีจะตียังไงถึงจะไม่ได้กระดิก ตีคัดสวยงามครับ เปลี่ยนบอยตีเปลี่ยน เฟื่องกำลังจะเข้ามา เปลี่ยนได้ได้เปรียบ ตัดสินใจตีครับ โอ้โหยังเสียหนึ่งอยู่ สองเลย
ต้องซบให้ได้
คมจะเข้ามาซบได้หรือไม่สวยงาม เสียสองเหมือนเดิมแต่ซบสวยมาก
ดี
ถือว่าคมดี เมืองทองเข้า2คะแนนเหมือนเดิมครับคมดี นำ 4-0 อันนี้คือรางที่3ทีมเอราวัณได้4แต้มนำขึ้นต่อ วางกลึบ อยู่สวยงามมาก น้องเปจะเข้า เปลี่ยนได้หรือคุมใกล้ที่สุด ไม่เปลี่ยนครับ ไม่เปลี่ยน ตอนนี้ ขี่รางที่3ของคู่ ก็ยังไม่เปลี่ยน นี่คือรางที่4สำหรับรางที่3แกนออกไม่มีใครได้แต้ม เข้ามาสวยงามมาก ทีมเจมะ1จะเข้าโดยลุงเปล จะเปลี่ยนได้หรือไม่ พบเปลี่ยนโอ้ยไม่เปลี่ยนครับลูกสกรูกลับนิดนึง ทีมเจมะเข้าไม่เปลี่ยน จะเข้าใหม่ดูลุงเป หลุดมาไกลเลย ต่อครับ ทีมเจมะ1จะเข้าโดยคม ก็ยังไม่เปลี่ยน รางที่3ของการขึ้นลูก จะแก้ด้วยทีมเอราวัณโดยคนนมเมือง ลาดปลาเค้า ยังคุมอยู่ที่2แต้ม ตัดสินใจตีไล่ 4-0 ทีมเอราวัณนำ 4-0 โอ้โห
ตูดไว้ได้ยิ่งดี เยี่ยมถึงแล้วพี่คม เอาเกม
อืม
แน่นอนแน่นอน
<laughs> โอ้โห บอยดิจะได้หรือเปล่า
ลูกเขาไว้
วิดีโอ บอยเข้ามา
โดนเป้าไปบนได้เลยจะขึ้นมา
ได้2แต้ม เปล่าวิดีโอ ลงทีหลัง ลงเปเข้า ทีมเจมา1ทำ1 2-4แต้ม จะเข้ามาแก้โดยทีมเอราวัณ จะเปลี่ยนได้หรือไม่ ไม่เปลี่ยนครับเข้าไม่ถึง สวยงามมากชิ่ง โอ้เซตสวยงามมาก เอราวัณเข้ามาแก้ เปลี่ยนครับ ทีมเจมะ1จะเข้ามาแก้โดยลุงเป ตีรับ2บอยจะตีถ้าโดนรับ2แต้ม3แต้มเลย เพื่อนจะเข้ามาแก้ เปลี่ยนได้1ทีมเจมะจะเข้า มาจะเปลี่ยน ตีเปลี่ยน ตีจอดรับ3-4แต้ม จะดูว่าพี่หนุ่มลาดประเขาจะเข้ามาเปลี่ยนได้ไหมไม่ได้ อยู่ ลูกนี้ เข้ามาเปลี่ยนแต่ถ้าตีถูกจะรับที่4แต้มถ้าจอดรับ5โอ้เสีย1แต้มครับตีไม่โดน อันนี้คือลังที่5ทีมเอราวัณนำอยู่5-2เข้ามาสวยงามมาก ไม่ถึงครับ โอ้โห เปลี่ยนได้ด้วย เข้าสูสีกันมากต้องใช้กรรมการกลางมาวัด
ไม่โดนไม่โดนขนาดผมไม่ได้ไม่ได้ขนาดผม
ดูว่าจะแก้ไง แต่ว่าจะเข้ามาแท็ก โอ้โห ทีนี้จะดูว่าทีมเอราวัณจะแก้ไง มีลูกขวางข้างล่างอยู่หนึ่งลูก เข้าดีมากเลยไม่ ใจเลย จะดูว่าทีมเจมะจะแก้ไงโดยคม เมื่อสักครู่ก็ลอยมาลูกหนึ่งตรงลูก ทีหนึ่ง โอ้โห ตอนนี้เหลือ4ลูก ทีมเลวันจะแก้ไง ก็คือตี3แต้ม ได้3แต้ม
แต้มเดียว
แต้มเดียวอยู่เหรอ เอ้าเลยอ๋อลูกคมใช่ไหมลูกนั้นอ่ะ โอ้โห อ้าววัดดูจะได้1หรือ2คะแนน ถ้าอย่างนั้นได้1แน่
ดึงออกอีก อะไรสองตาพอดีเหรอ
พอดีมัดเลยพอดีแบบนี้
ดึงออกอีก
ลงเปเข้าเปลี่ยน จะตีหอกหนุ่มรัดพระเขาเบี้ยวครับ ที่ลูกสอง ก็ไม่ตาย เข้าแก้ได้หรือไม่ ก็ตัดได้แต่ยังไม่เปลี่ยน ก็ตัดสินใจตี2-6 แต่ของลุงเปนกิน1-6จะได้กี่แต้ม คอยดู โอ้โห ตีผิดเลย นึกว่าจะได้แต้มจะเสียแต้มซะละ
เขาตายนี่
เมื่อสักครู่ ลูกได้เปรียบลูก เข้าไป1กิน6แต่ว่ามีการตีแล้วแก่นพลิกออกมาด้านหนึ่งเลยกลายเป็นเสียเปรียบ ตอนนี้ลูกเหลืออยู่แค่2ลูกในมือแต่ฝั่งตรงข้ามได้3ลูก จะเข้าเปลี่ยนได้หรือไม่ เมื่อสักครู่คมเข้าไปกระแทกแก่นเข้าไป ลูกขึ้นไปข้างหน้าได้4แต้ม5แต้ม แก้ไขสถานการณ์ได้ เมื่อสักครู่นี้เกมพลิกขึ้นมาเป็นเกมะคะแนนนำ7-6แล้วครับ ถึงครับ
ไม่ฮอดยังไงกูเบี่ยงมาเตี้ยไหนกูยืด ไปเลยมึง
ดู อันนี้หลุดครับ ถึงขนาดออก
ออกแล้วชน
มิลวันเข้ามาเปลี่ยน ไม่ถึง ตี เปลี่ยนได้เปรียบขวางทาง ตัดสินใจเข้า
บทเจ้าวัดบทลิ้น
ได้หรือไม่ เปลี่ยนทันที จะตีโดยหนุ่มลาดประเขา
ตายสนิทตาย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 
โอ้โห กลายเป็นดี
ปวดหัวแน่อะไรเนี้ย
จะตีด้วยหนุ่มลาดเขา จะเปลี่ยนหรือไม่ ก็ไม่เปลี่ยนครับก็ยังอยู่ ดูเฟื่องจะแก้สถานการณ์ได้ยังไง ก็คือเข้ามาดอก
ไม่ทะลุ
ขึ้นไปอีกนิดเวลาคุณลูกนั้นคุมอยู่แล้ว
โอ้ ก็คือตีรับสอง จะตีรับสองครับ ถ้าโดนถ้าจอดรับสามทันที ตู้โห เต็ม
ด้วยเหรอ
สนาม2ครับวิรัตพยุงวงศ์เจอกับเจมา2 ครับ
ก็ คงจะไม่จบเพราะว่าจะได้ไปแข่งขันอีกสนามหนึ่ง ถึง